อยู่กันพร้อมหน้า สุขตามประสาท้องถิ่น พอเพียงพออยู่พอกิน สุขแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อพงษ์พอเพียงครับ ตอนนี้ผมนั่งอยู่บริเวณสวนข้างบ้านของพ่อพงษ์นะครับท่านผู้ชม พ่อพงษ์จะพามาแต่งกิ่งมัลเบอรี่นะครับ ซึ่งเป็นมัลเบอรี่โซนที่ 4 ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ ก็อย่างที่พ่อพงษ์ได้ทำคลิป บอกกับ FC ทุกท่านไปนะครับว่าถ้าเราต้องการกินมัลเบอรี่ตลอดทั้งปี เราต้องปลูกมัลเบอรี่ไว้ทั้งหมด 4 ต้น หรือว่าถ้าใครต้องการปลูกไว้ขายตลอดทั้งปี ปลูกจำนวนมากๆ เราก็แบ่งเป็นโซนนะครับ ก็คือ 4 โซนครับ แล้วก็จัดสรรในการแต่งกิ่งริดใบนะครับ ก็ที่บ้านของพ่อพงษ์เองก็ปลูกไว้ทั้งหมด 4 โซนนะครับ ท่านผู้ชมก็ได้แต่งกิ่งทุกเดือนริดใบทุกเดือน แล้วเราก็จะมีมัลเบอรี่กินตลอดทั้งปีเลย วันนี้พ่อพงษ์จะมาแต่งโซนที่ 4 นะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นกิ่ง อยู่ด้านหลังของพ่อพงษ์เนี่ยนะครับ ตรงนี้เลยเป็นซุ้มมัลเบอรี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าตอนนี้โซนที่ 4 นี่สภาพเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม คือมัลเบอรี่โซนที่ 4 ที่บ้านของพ่อพงษ์นะครับ พ่อพงษ์ก็จะทำเป็นซุ้มไว้ตรงข้างบ้านนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเราไม่ได้แต่งกิ่งตอนนี้มันก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชม ก็คือช่วงนี้นี่ก็จะเป็นช่วงที่ มัลเบอรี่จะติดผลเองโดยธรรมชาตินะครับ ก็คือใบร่วงครับท่านผู้ชม ใบมันก็จะร่วง พอร่วงแล้วมันก็จะแตกยอดใหม่ออกมา แล้วมันก็จะติดผลนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ใบเริ่มร่วงไปเกือบหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าการติดผลเห็นไหม มันก็จะติดเป็นผลเล็กๆนะครับ มันจะไม่ เป็นผลที่ใหญ่แล้วก็ไม่ดกนะครับ ก็จะมีกิ่งก้านอยู่อย่างนี้แหละ มองไปมันก็ไม่ดกครับท่านผู้ชม ฉะนั้น ถึงแม้ว่ามันจะติดตามฤดูกาลก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่แต่งกิ่งมันก็ไม่ดกนะท่านผู้ชม ผลมันก็จะไม่ใหญ่ มันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ มันจะติดแต่ปลายยอดอย่างเงี้ยครับนี่ นะครับ ฉะนั้นนี่แหละวันนี้ พ่อพงษ์ก็จะมาทำการแต่งกิ่งริดใบนะครับ นี่ครับ อย่างเงี้ยมันก็ไม่แตกใบออกมาใหม่เห็นไหมมีแต่กิ่งนะท่านผู้ชม ฉะนั้นเราต้องมาแต่งกิ่งริดใบ ออกหมดเลยนะครับ การแต่งกิ่งนะครับ เทคนิคการแต่งกิ่งผมเองก็ได้ทำไปให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนะครับ ได้ทำคลิปให้ชมไปแล้ว การแต่งกิ่งเราก็ตัดกิ่งที่มันเป็นกระโดงเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยในกิ่งเนี่ยเห็นไหมมันเป็นกระโดงขึ้นไปนะมันไม่มียอดแตกเลย เราตัดแล้วก็นับไป3ตา4ตานะครับ1 2 3นี่เราก็ตัดทิ้งอย่างเงี้ยครับนี่ เราต้องตัดทิ้งนะครับ อย่างเงี้ยยอดยาวๆเนี่ยเราก็ต้องตัดทิ้งออก นี่ครับ อย่างเงี้ยเราก็ตัดออกเลยนะครับ ให้มันติด เหลือไว้3ตาก็พอนะครับ เราก็ตัดแต่งกิ่ง นะครับ เราจะได้ผลมัลเบอรี่ที่ ผลใหญ่แล้วก็ติดดกนะครับท่านผู้ชมเนี่ยอย่างเนี้ยนะครับเห็นไหมตา นี่ แล้วก็ตัดออกอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวผมจะตัดทั้งหมดเลยเนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แล้วผมจะให้ดูนะเนี่ยอย่างกิ่งนี้นะครับนี่ 1 1 2 3แล้วก็ตัด อย่างเงี้ยครับท่านผู้ชม นี่เราก็ตัดออกเลย ทั้งหมดเลยนะครับไล่ตัดไม่งั้น มันก็จะไม่ดกมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ นะครับลูกเล็กๆผลเล็กๆอย่างเงี้ยแตกออกมาก็ไม่ติดผลก็มี เดี๋ยวเรามาทำการ แต่งกิ่งกันนะครับ กับมัลเบอรี่โซนที่4ที่บ้านของพ่อพงษ์หลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาชมนะครับว่า โซน1โซน2โซน3ตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ โซนนี้ก็คือเป็นโซนที่4นะครับ1เดือนเรา ก็จะแต่งโซนต่อไปนะครับอย่างเดือนนี้เดือน12โซนที่4เนี่ยนะครับเราแต่งแล้ว เดือน1คือเดือนมกราคมเราก็จะไปแต่งโซน1นะครับเดือน2เราก็ไปแต่งโซน2เดือน3เราก็ไปแต่งโซน3เดือน4เราก็มาแต่งโซนนี้อีกรอบหนึ่งคือโซน4อันเนี้ยมันจะวนกันแบบนี้ นะครับ ไป ตลอดทั้งปีเลยแล้วเราก็จะได้มีมัลเบอรี่กินตลอดทั้งปีนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือ แต่งกิ่งกันเลยนะครับ นี่ท่านผู้ชม ส่วน2กิ่งใหญ่ๆนี้ผมจะไม่ตัดออกนะครับผมจะเอาไว้ตอน นะครับอันเนี้ยตอนไว้ให้กับ เพื่อนๆที่เขาอยากได้นะครับก็ผมจะเอาไว้ตอนนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือแต่งกิ่งกันเลย นี่ครับอย่างอันนี้1 2 3เราก็ตัดเลยท่านผู้ชม เนี่ยไม่ต้องเสียดายนะครับนี่ นะครับ เราไม่ต้องเสียดายนะครับ เราก็ตัดเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมก็ จะลงมือทำเลยนะครับพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ ถ่ายให้ทุกท่านได้ดูนะครับว่าหลังจากที่แต่งเสร็จแล้วเป็นอย่างไรนะครับเพราะตอนนี้ก็คือ ถ้าถ่ายไปด้วยแล้วก็ ทำงานไปด้วยมันก็จะไม่สะดวกนะครับทุกท่านคงเข้าใจแล้วนะครับว่าวิธีการตัดกิ่ง เราแต่งยังไงวิธีแต่งกิ่งเนี่ยเหลือไว้3ตา นี่ครับ3ตาแล้วเราก็ตัดเลย นี่ท่านผู้ชมเนี่ยอย่างอันเนี้ย นี่ตัดทิ้งเลยนะ ก็เหลือเป็น ออกมาแตกออกมาแบบนี้หนึ่งสองสาม ครับเดี๋ยวเราตัดทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม พ่อพงก็ได้ทำการแต่งกิ่งริดใบมัลเบอรี่ โซนที่ 4 เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นไหม ตัดยอดออกหมดเลยนะครับ คราวนี้หลังจากนี้เรานับไปเลยนะครับ1 เดือนครึ่งถึง2 เดือน เราก็จะได้กินมัลเบอรี่ ที่ซุ้มนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมันก็จะสุกให้เราได้รับประทาน นี่ครับเวลาเราแต่งกิ่งก็อย่างนี้เลยนะครับตัดยอดแบบนี้ นะครับออกแล้วก็ เอาใบออกนะครับอันนี้ บางกิ่งเราก็โน้มนะครับโน้มมันก็จะออกตามตานี้นะครับเดี๋ยว หลังจากนี้นะครับ พ่อพงก็จะพาไปดู มัลเบอรี่ที่พ่อพงได้แต่งกิ่งริดใบไว้ โซน1โซน2โซน3แล้วก็นี่ครับคือโซน4ครับ มาครับเรามาดูมัลเบอรี่ โซนแรกนะครับที่พ่อพงได้ทำการแต่งกิ่งริดใบไว้ตั้งแต่เดือน กันยายนนะครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ ผลตอนนี้สุกไปเกือบหมดแล้วนะครับ สุกไปเกือบหมดแล้ว เหลืออยู่บ้างนิดหน่อย นะครับ นี่ตอนนี้กิ่งก็เริ่มจะเป็นสีน้ำตาลแล้วเห็นไหมครับนี่ท่านผู้ชม กิ่งก็เริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วตากิ่งก็เริ่มตึงแล้วเห็นไหมครับเดือนมกรานะครับคือคิวต่อไปที่ผมจะแต่งกิ่งริดใบนะครับก็คือเดือน1โซน1เดือน1นะครับ นี่ครับตอนนี้ผลก็ หมดแล้วนะครับเกือบหมดแล้ว นะครับ อันนี้คือโซนแรก เดือนมกราผมก็จะทำการแต่งกิ่งแล้วก็ริดใบนะครับรอให้ กิ่งเป็นสีน้ำตาลขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะครับ นี่คือโซนแรกครับ เดี๋ยวต่อไปจะพาไปดูโซนที่2นะครับ ซึ่งอยู่หลังบ้านนะครับ อันนี้คือมัลเบอรี่โซนที่2นะครับที่ผมได้แต่งกิ่งริดใบไว้ตอนนี้ก็กำลังจะสุกนะครับ กินโซนนี้นะครับตอนนี้ครับ ก็แต่งกิ่งมาได้ เดือนครึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชม จะ2 เดือนแล้วครับนี่ตอนนี้ก็กินโซนนี้ครับ อันนี้แต่งกิ่งไว้เดือนตุลาคมนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ อยู่หลังบ้านนะครับ นี่ครับสุก กำลังสุกนะครับท่านผู้ชมเนี่ย นี่เป็นพวงเป็นพวงเลยเห็นไหม นี่ครับ กำลังสุกนะครับ เดี๋ยวพาดูด้านข้างกำแพง นี่ท่านผู้ชม นะครับ จะพา ดูนะครับนี่ ดกมากท่านผู้ชมลองดูนะเห็นไหมครับ ดกมากเลย กำลังสุกครับอันนี้ ตอนนี้ก็กินโซนนี้ครับ นี่ครับ เห็นไหมครับเราจะมีกินตลอดทั้งปีเลยถ้าเราปลูกมัลเบอรี่ไว้4ต้นหรือว่า4โซนแล้วก็ทำการแต่งกิ่งริดใบ ทุกเดือนนะครับ เดือนละต้นหรือว่าเดือนละโซน ผัดกันไปเรื่อยๆครับ อันนี้คือโซน2ครับ นี่ดกมากท่านผู้ชมอันนี้ให้ดูเลย อู้ นู่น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 ดู ดกจริงๆ ดู ดกมาก นี่ครับ เรามองอยู่ไกลๆอาจจะมองไม่เห็นนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าใบมันจะ บังอยู่เห็นไหมครับกำลังสุกนะครับตอนนี้เราก็เก็บกินไปเรื่อยๆครับนี่ครับ รอบต่อไปในการแต่งกิ่งชุดนี้นี่ก็คือเดือน กุมภาพันธ์นะครับท่านผู้ชม เดือนกุมภาพันธ์ นี่ดูให้ดู ดกดกดก อันนี้คือโซน2ปัจจุบันนี้เราก็กินโซนนี้แหละครับนี่ ดกมาก เดี๋ยวจะพาไปดูโซนที่3นะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมแต่งกิ่งไว้ เดือนพฤศจิกายนนะครับ อันนี้โซน2แต่งกิ่งริดใบไว้เดือนตุลาคมนะครับ มาถึงเดือนนี้ก็เดือน ธันวาคม เราก็ได้กินผลแล้วเห็นไหมครับ2 เดือนนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่เราแต่งกิ่งริดใบไว้ก็2 เดือนเราก็จะได้กิน มัลเบอรี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูโซน3ซึ่งอยู่ทางนู้นนะครับ นี่ครับโซน3จะอยู่ทางนี้ เดี๋ยวจะพาไปดู โซน3นี่ครับ โซน3ผมแต่งกิ่งไว้ในเดือน นี่ครับ ผมแต่งกิ่งไว้ในเดือนพฤศจิกายนครับท่านผู้ชมอันนี้ นี่ครับ เริ่มจะเปลี่ยนสี แล้วครับนี่เป็นซุ้มมัลเบอรี่นะครับ อยู่ข้างบ้าน นี่ท่านผู้ชม นี่ยังไม่สุกนะครับ กำลังเริ่มจะเปลี่ยนสี นี่ อันนี้คือเซตที่ 3 นี่ครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม เซตที่ 3นะครับ ให้ดูดกมากครับเป็นหนอน ดกเป็นหนอนเลยขาวๆเนี่ยครับ นะครับ เป็นซุ้มมัลเบอรี่นะครับอยู่ข้างบ้านครับ อันนี้โซน 3นะครับโซน 3นี่ก็เดือนหน้าก็จะได้กินผล ครับ เดือนหน้าก็จะได้กินผล ครับ คราวนี้มาดูโซน 4อันนี้ครับโซน 4ที่ผมแต่งกิ่งริดใบในวันนี้ท่านผู้ชม ครับนี่ก็ อันนี้คือโซนที่ 4นะครับ อันนี้ก็นับไปอีก2 เดือนนะครับก็ มกรากุมภา ก็จะได้กิน สุกครับ แต่ว่าลูกไหนที่ออกมาก่อน เราก็จะได้กินก่อน ครับ เราก็จะกินมัลเบอรี่ตลอดทั้งปีเลยนะท่านผู้ชม นี่ครับ นี่คือมัลเบอรี่ที่ บ้านของพ่อพงษ์พอเพียงนะครับท่านผู้ชม ถ้าเรามี4ต้น หรือว่ามี4โซนจัดแบ่งไว้ แล้วก็จัดการแต่งกิ่งริดใบ เดือนละโซน เดือนละต้น เราก็จะมีมัลเบอรี่กินตลอดทั้งปีครับท่านผู้ชม ขอบคุณมากๆสำหรับคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ช่อง YouTube พ่อพงษ์พอเพียงด้วยนะครับ